สวัสดีครับ นี่บ้านเมืองของ Oslo นะครับ ประเทศนอร์เวย์ บ้านเมืองเงียบมากเลยนะครับผม ชีวิต slow life นะครับ ขณะนี้เวลา 3:45 นาทีนะครับผม วันที่ 8 พฤษภาคม 2566 เงียบมาก ผมชอบนะครับเมืองนี้ ความเป็นอยู่ในชีวิตก็สุขสบายดีนะครับ ชีวิต slow life แต่ว่าค่าครองชีพค่อนข้างจะสูงหน่อยนะครับผม ไปครับมิสเตอร์จิมมี่ จิมมี่นักยูทูบเบอร์ and จิมมี่ Channel รูปปั้นนะครับรูปปั้นใครก็ไม่รู้นะครับ ไปครับ ข้างหน้าผมนะครับ ก็สีภรรยาผมเองนะครับ เจแม็กกี้ครับ
สวยมากค่ะ อากาศดีมาก
นี้ ประมาณสัก 8-11 องศานะครับผมว่า นี่เจ้าตัวแสบนะครับ เจ้าตัวแสบประจำบ้าน เจ้าเจเดน นี่ในเมืองเขานะครับ ถนนคนเดินนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปห้างกันนะครับ เป็นย่านที่ ขายทั้งสินค้าแบรนด์เนมนะครับ ประชาชนเขารักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ ใช้ปั่นจักรยานกันเยอะนะครับ แล้วก็สกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับ รถไฟฟ้าในเมืองนี้ใช้อยู่ประมาณ 40% นะครับ ส่วนใหญ่จะใช้รถ Volkswagen Volvo ก็ Benz ครับผม